สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ วันนี้มะลิก็นำโชคลาภมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ เกี่ยวกับทะเบียนรถนะคะ แล้วก็มียันตัวเลขโชคลาภนะคะ ตอนนี้ก็ให้ท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศไปด้วยนะคะ ฟังไปด้วย ใจเย็นๆสบายๆนะคะ ใจเย็นใจดีมีสุขนะคะ สำหรับตัวเลขโชคลาภ รถคันที่มาเจิมวันนี้นะคะเลขหน้าสวยมากนะคะท่านผู้ชมคะ เลขหน้าสวยมากแล้วก็มีป้ายทะเบียนรถก็สวยนะคะ แล้วก็จะมีอักขระยันต์นะคะ สวยงามมากท่านผู้ชมก็ พิจารณาดูนะคะสำหรับอักขระยันต์ตัวเลขโชคลาภนะคะ ท่านผู้ชมสังเกตดูให้ดีๆนะคะ ดูแต่ตัวเลขก็ได้นะคะ ดูดีๆก็จะมีตัวเลขแฝงอยู่ในยันต์นะคะ ใจเย็นๆสบายๆนะคะ ยังไงมะลิก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคลาภในงวดวันที่ 1 มีนาคม 2564 ที่จะถึงนี้นะคะ วันนี้นะคะก็มีญาติธรรมพ่อแม่พี่น้องได้มาทำบุญที่วัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ วันนี้มะลิก็ได้ยินมาว่ามีท่านที่มีโชคลาภนะคะ แต่ว่ามะลิก็ไม่ได้สัมภาษณ์ท่านนะคะ ไม่ได้ถามท่าน เพราะว่าวันนี้มะลิมีเวลาไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเป็นวันเสาร์ที่บางวันก็มีเวรนะคะ แต่ว่าก็ได้ยินมาว่า ท่านที่มาวันนี้นะคะ ที่มาทำบุญวันนี้มีโชคลาภนะคะ ญาติธรรมก็เลยได้มาทำบุญมาถวายปัจจัย ถวายเงินร่วมสร้างศาลาวัดวาอารามนะคะ ร่วมสร้างวัดวาอารามกับปู่ท่านนะคะ แล้วก็ได้มาล้างห้องน้ำวัดเป็นการสะเดาะเคราะห์นะคะ เป็นการสะเดาะเคราะห์ไปในตัวด้วยนะคะ ท่านผู้ชมก็อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ ยินดีในบุญด้วยกันก็ถือว่าเป็นบุญของท่านผู้ชมด้วยนะคะ วันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับพ่อแม่พี่น้องที่มาทำบุญในวันนี้นะคะ ก็ได้มาทำบุญเสริมดวงเสริมบารมี ทำบุญเสริมสิริเสริมมงคลนะคะ เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะคะ ก่อนที่จะได้รับโชคลาภก้อนใหญ่นะคะ ก็ต้องเสริมดวงเสริมบารมีนะคะท่านผู้ชมคะ เพื่อจะได้เปิดรับโชคลาภเพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะคะ ท่านผู้ชมก็สังเกตดูนะคะ ฟังดูให้จบคลิปด้วยนะคะ ใจเย็นใจดีมีสุขนะคะ ฟังไปสบายๆค่ะ ใจเย็นใจดีก็เปิดรับโชคลาภวาสนาบารมีนะคะ เพราะว่าการถ่ายทำก็ต้องอาศัยบรรยากาศด้วยนะคะ มะลิก็ต้อง ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ ท่านผู้ชมก็ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ ร่วมอนุโมทนาบุญกับผู้ที่มาทำบุญวันนี้นะคะ สำหรับโชคลาภวันนี้นะคะ ตัวเลขโชคลาภก็จะเป็นภาพเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็จะมีภาพนิ่งให้ดูด้วยนะคะ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ถ่ายทำให้ท่านผู้ชมดูนะคะ เกี่ยวกับตัวเลขโชคลาภ ก็เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่แน่นอนนะคะ มีถูกบ้าง ไม่ถูกบ้างนะคะ มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ถือว่าเป็นธรรมดานะคะ ถามว่าโชคลาภอยู่ที่ไหน โชคลาภก็อยู่ที่ดวงวาสนานะคะ อย่างเช่นอักขระยันต์ตัวเลขโชคลาภนะคะ บางท่านบางคนก็อาจจะมองเห็นไม่เหมือนกันนะคะ จะมองเห็นไม่เหมือนกันก็อยู่ที่ดวงจริงๆนะคะท่านผู้ชมคะ ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคลาภก้อนใหญ่นะคะ มีเงินมีทองในการสร้างบารมีนะคะ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะคะ เป็นที่พึ่งพาอาศัยของผู้คนที่ตกทุกข์ได้ยากนะคะ สังเกตดูให้ดีๆนะคะ โชคลาภที่อยู่ในคลิปนี้เป๊ะๆนะคะ ตาดีมีโชคนะคะ ใจเย็นใจดีมีโชคค่ะ ขอบพระคุณในความเมตตาของท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กับช่องมะลิ CHANNEL มาตลอดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมะลิ CHANNEL ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ แจ้งเตือนท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะคะ สาธุขอบารมีของ หลวงพ่อพระงาม ขอบารมีปู่ย่าท่าเสด็จ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านค่ะ
โอกาสานังกาโสมังกรยันติพุทโธธัมโมสังโฆเด้อบารมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่รวมหลายครูบาอาจารย์ปกปักรักษาโสมังกันตังเกวานังสันติแคล้วคลาดตลอดปลอดภัยบารมีหลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืดปกปักรักษาแคล้วคลาดปลอดภัยนาดีโมดีนาดีโมดีโสมังกันตังเกวานังสันติโอกาสนะอุกาสนะเกสาโลมานะคาสันตาตโจโรมาทันตาเกสาพุทโธธัมโมสังโฆปกปักรักษาโสมังกันตังเกวานังสันติโอกาสะละนะอาโกกเกเสเกสากรยนาภูสุมังกรยันตินะอากาโสมังกรยันติพุทโธธัมโมสังโฆรักษา นาคาโสมังกรยันติเทวารักษาโสมังกรยันติขับขี่ไปดีมาดีแคล้วคลาดตลอดปลอดภัยสาธุโอโกโสมังกรยันติคำพ้น รักคุณรักษาลูกหลานเด้อพอเลย อ้าวรวยๆ ไปทะเบียนไม่ยากหรอ งามอีหลี มีโศกเลย นี่หลี ตามตัวเขา รถยังมาส่งมาคำบอกเลยว่าแต่บอก เขาบอกยังว่า บ่ได้เห็นเขาป้ายได้วันนึงบอกไปก่อนนะ ว่ามาเห็นป้ายนี่โอ้คักว่ะ เนาะ บอกว่ามัก8 9 8เนาะก็มาเห็นรถคนนั้นเห็นจากในบาเบอร์รถเป็นเบอร์เลย ก็ไปเห็นโอ้ยมันเกินต้นมา บอกได้ไหม แล้วบอกแห้งเลยอัน แต่ที่อันเขาบอกเขาอันหมด ไปจุดธูปบอกคนเลยนะ ว่ากัน
หลวงปู่หนูขอถามหน่อย
นะ
หนูลูกศิษย์ปู่อะไรนะณเมติ12 คำหรือว่า
นะ 12 คำเหรอ
แบบ ณเมติแบบ
นะเมตินะเมตินะเมติแบบนี้ 12 ครั้ง
จ้ะ เวลาเดินทางหนูแบบสวดมนต์แล้วก็ท่อง
ได้หมด ได้หมด